ใส่รูหน้ารูกระดีนะครับ action แตกต่างกันยังไงกันบ้างนะครับ
ดีเหล็ก
วันนี้เราก็ลอง test นะครับใช้รูหน้านะครับเกินก็จะบอกว่ากระดีนะครับมีหลายสีนะครับในงบ
เกี่ยวรูหน้า นะครับเกี่ยวรูหน้านะครับ เดี๋ยวมาดู action กัน
ยี่สิบ บาท มา test กันเลยนะครับ นี่ action นะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้จะออกสายนะครับ สายแบบพลิ้วๆ สั่นแบบกลางๆนะครับ
เราจะมาเกี่ยวรูหลังกันต่อ
มาเรามาใส่กันต่อนะครับ รูหลังนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นกระดีนะครับ น้ำหนัก ห้า กรัม อันนี้จะสายแบบนี้เลยนะครับ มากเลยนะครับสำหรับงานน้ำตื้นๆนะครับ นี่รูหลังนะครับ กระดีมันจะเป็นทรงนี้นะครับ ยืนนะครับ หัวทิ่มหัวทิ่มนะครับ สายนะครับ เพื่อเรียกนักล่านะครับ
เกี่ยวรูหลังนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับใส่
กับกระดีเหล็กตัวนี้นะครับ เราจะมาเทียบว่าข้อดีข้อเสียเขายังไงบ้าง
รูหลังนะครับ ด้วยเหยื่อกระดีนะครับ มีหลายกรัมนะครับ ตั้งแต่ ห้า กรัม เจ็ด กรัม สิบห้า กรัม ยี่สิบ กรัมฝากด้วยนะครับ